อันยองยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนอยู่กับ Genshin Impact นะคะ ก็เปิดบทที่สามมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า quest ในส่วนของอ่าบทที่สามเนี่ย จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเนาะเอออ่ะไป กดดูก่อนนะคะ ความลุ่มหลงในคำลวงนะคะ ทหารผู้กล้าแห่งแดนพิศวงบทที่สามเนาะ รอให้ถึงเวลา แปดโมงถึงเที่ยงของวันถัดไปการต่อสู้ที่สำคัญที่สุดกำลังจะมาถึงนะคะ พวกคุณจะกลับไปพบกับชายแล้วก็ชิกิที่โถงโอเมลแสนลึกลับเพื่อไขปริศนาทั้งหมด อุ้ยปริศนาจะคลี่คลายแล้วหรอ ไงก็ติดตามได้ไปกันเลยค่ะทุกคน
여행자, 주둔병한테서 좋은 정보를 얻어왔어.
นักเดินทางช่วงนี้ฉันได้ยินข่าวดีมาจากกองกำลังรักษาการละ
쿠조 사라가
ได้ยินว่าคุโจสระติดงานในเมือง
성내 업무 에 발이 묶 여서 이곳 작업이 잠시 중 단됐대.
ผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร
결국 이 비 경은 아무 리 출몰한 지도 꽤 됐고
<coughs> พูดไปแล้ว dungeon ก็ไม่ได้ปล่อย monster ออกมาตั้งนานแล้ว
주요 관문을 지 키고 있으니 급 하게 비경 으 로 진군할 필요가 없다고 생각했나 봐.
ขอแค่พวกเขา ปลด อะไรนะปกป้องเส้นทางสำคัญไว้ก็พอ เลยไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเข้าสู่ dungeon
우리한텐 시간적 여유가 생 긴 거지.
ใช้เวลาให้พวกเขาได้เยอะแยะเลยล่ะ
그럼 빨리 출발하자.
รีบเข้าไปกันเถอะสองคนนั้นคงจะรอจนรากงอกแล้วล่ะ
그 두 녀석둘이 기다 리다가 목 빠지겠 어.
다들 돌아왔구먼.
ฮะทั้งสองคนกลับมาแล้วหรอ ใช่แล้วค่ะ
모였으 니 마지막 해답을 찾으러 가볼까?
คนก็มา อ่า คนก็มาแล้วถึงเวลาค้นหาคำตอบสุดท้ายกันแล้ว
모습을 보아하니 이미 한바탕 했나 보네.
พวกเธอเหมือนจะสู้กัน อ่า มาดุเดือดยกหนึ่งเลยนะ
한바탕?하,
ยกเดียว
셀 수도 없이 많이 치 렀어.
เราต่อสู้กันมานับไม่ถ้วนแล้วต่างหาก
시키대장, 난 잘 싸우지?
ฉันต่อสู้ได้ดีเลยใช่ไหมชิกิ
타르탈리아 씨는 이런 비 경에 익숙해 서 강한 마물 도 손 쉽게 무찌 르더 군.
คุณทาตาเกีย คุ้นเคยกับ dungeon ประเภทนี้มากไม่ว่า monster จะแข็งแกร่งขนาดไหนก็รับมือได้อย่างสมบูรณ์แบบ
이제는 비경의 제 일 깊 은 곳으로 갈 수 있을 것 같소.
ฉันคิดว่าพวกเรามีความหวังที่จะทะลวง ลึกเข้าไปในส่วนลึกของ dungeon นี้แล้ว
응? 며칠 안 본 사이에 많이 친해졌구나.
โห หลังจากที่อยู่ด้วยกันไม่กี่วันความสัมพันธ์ก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นใช่น้อยเลยนะเนี่ย
이게 바로 정 이라는 거 야.
<laughs> ก็เป็นเพื่อนร่วมรบไปแล้วอีว่ะ
시키 대장이 재 배치 기간 에 저기서 제일 중요한 탁 본이 나타 난 게 느껴졌 다고 했어.
ในระหว่างที่จัดระเบียบใหม่ฉันได้ยินชิกิพูดว่าเขารู้สึกว่ามีหุ่นจำลองที่สำคัญที่สุดปรากฏขึ้นทางนั้น
그 탁본에서 느껴 지는 도적 술의 힘은 다른 탁본과는 차원 이 달랐 소.
หุ่นจำลองนั้นมีพลัง แห่งเครื่องรางเหนือกว่าหุ่นจำลองตัวอื่นๆขอเพียงแค่เอามันมาได้
그것 만 회수 하면 이 비경 의 진실을
ฉันก็จะจำความจริงทั้งหมดของ
알 수 있을 것이오.
dungeon นี้ได้หรอ
저기 있다며.근 데 왜 안 들어 가?
อยู่ทางนั้นหรอทำไมเธอถึงไม่ไปล่ะ
시키대장,
ชิกิกำลังรอพวกเราอยู่หรอ
설 마 우릴 기다린 거야?
그대들의 도움 덕 분에 이곳 까지 올 수 있었잖 소.
ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้าง ฉันถึงมาได้ไกลขนาดนี้
그대들 덕에 기억을 조금씩 되찾 았으니
ความทรงจำของฉันจะค่อยๆฟื้นคืนมาทีละนิดทีละหน่อย
가장 중요한 마 지막 순 간을 모두가 지켜봐 줬으면 하오.
สำหรับช่วงเวลาสุดท้ายและที่สำคัญที่สุดนี้
흩어져 있던 기억이
เศษความทรงจำที่กระจัดกระจายอยู่ตลอดในที่สุดก็มารวมตัวกัน
드디 어 완 전체가 되었 군. 모든 게 다 기억 났소.
ฉันจำเรื่องทั้งหมดได้แล้วอดีตของโถงแห่งองค์เมลลึกลับแห่งนี้และแก่นแท้ของมัน
결로 음양녀의 과거 와 그것의 본질. 이곳은 음 양수를 실험 하는 장소도 아 니고 사악한 마물이 들끓 는 성굴도 아니오.
และมันไม่ใช่สถานที่สำหรับทดสอบวิชาองค์เมลหรือสถานที่ที่เอาไว้ เพาะอะไรนะเพาะพันธุ์สิ่งชั่วร้ายแต่เป้าหมายของฮารุโนสุเกะที่สร้าง dungeon นี้ขึ้นมาก็เพื่อปกป้องอ๋อเป็นคนดีหรอ
하루노 스케 가 이 비경을 만 든 진 짜 목 적은 수호 를 위 해서 였지.
수호?
ปกป้อง
나의 나라에서 이유 모 를 재 난이 발생 했었 소.
ประเทศของเราได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติบางอย่าง เหตุการณ์นั้นทำให้คนที่ฮาคุโนสุเกะหวงแหนที่สุดจากไป
그때 하 루노스케 가 가장 사랑한 사람을 잃었다. 하루노스케는 몹시 후회 하다가
แน่นอนว่าฮาคุโนสุเกะเศร้าโศกและเครียดแค้นมากเขาจึงโหยหาพลังที่ต่อต้านความชั่วร้ายนั้น
악령 에 저항할 수 있는 힘을 갈구하기 시작 했지. 그는 리월의 선인을 찾아다니며 선법을 수행했 고
และ เขาข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังหลี่เย่ตามหาเซียนร่ำเรียนวิชาเซียน
심오한 술법 과 오랫동 안 연구해 온 신 통력을 결합해
และนำเคล็ดลับวิชามาผสมผสานกับพลังเหนือธรรมชาติที่เขาศึกษามาหลายปี
최초의 음 양수를 창안했 어.
วิชาองค์เมียวคือผลลัพธ์ที่ดีที่ได้
그 후 나란 일에 뜻 있는 무사들을 모집 해 나 와 이 음양료를 만들고 나를 본떠 서 만든 탁 본 을
ต่อมาเขาได้เชื้อเชิญซามูไรผู้ ปรารถนาจะรับใช้ชาติมา
무사들에 게 나눠줬 다오.
และยังได้สร้างชั้นกับโถงแห่งองค์เมียวแห่งนี้ขึ้นมาด้วย เขาใช้ชั้นเป็นต้นแบบในการทำหุ่นจำลอง มากมายและแจกจ่ายมันให้กับซามูไร
무사와 시키가미는 파 트 너가 되어 부 적술과 무예의 합을 맞춰
เมื่อซามูไรกับชิกิยามิร่วมมือกัน ต่อสู้มอนสเตอร์โดยใช้เครื่องรางและศิลปะการต่อสู้ทำให้ต่อสู้ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
안정 적으로 마물을 상 대했지. 둘둘씩 짝 을 지어 마물 과 싸웠 고
พวกเขาจับกลุ่มกันเป็นคู่ๆออกไปต่อสู้กับมอนสเตอร์
시키 가미는 패전한 마물의 정보를 숨겼 어.
ข้อมูลของมอนสเตอร์ที่ถูกกำจัดจะถูกบันทึกลงโดยชิกิยามิ
비경에 돌아 온 뒤
หลังจากกลับสู่ dungeon
이 정보는 복제 마물로 다시 태어나 무사들의 훈련 상대가 되었 다오.
ข้อมูลพวกนี้ก็จะถูกส่งไปยังมอนสเตอร์กระจกที่ ทำหน้าที่เป็นคู่ต่อสู้ในการฝึกของซามูไร
난 시키가미의 총괄자로 서 탁본의 지 식과 경험 을 흡수 했고
ฉันในฐานะที่เป็นชิกิยามิผู้ประสานงานแน่นอนว่าจะต้องซึมซับความรู้และประสบการณ์ของพวกเขา
비경의 구조를 계 속 조정 하며 무사 들이 효율적 인 훈련을 할 수 있도록 도왔지.
หุ่นจำลองมาเพื่อปรับโครงสร้างของ dungeon ให้เพิ่มประสิทธิภาพให้ฝึกฝนของพวกซามูไรให้สูงขึ้น
이렇게 오랜 시간 지속하다 보니
เวลาผ่านล่วงเลยไปซามูไรที่มีความทะเยอทะยานเหล่านี้
무사들은 모두 최고 의 무예를 연마하 게 됐고
สามารถฝึกฝนศิลปะ
그들이 떠나면 새로 운 무 사가 오면 서 새로 운 지식 과 상대가 끊 임없이 생 기고 또 생 겼어.
การต่อสู้อันภาคภูมิใจของตนได้สำเร็จ เมื่อพวกเขาจากไปกลุ่มต่อไปก็จะกลับมาอีกครั้ง ข้อมูลเชิงลึกใหม่คู่ต่อสู้ใหม่วนเวียนเป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุด อ๋อ
한없이 전투할 수 있 더라니
dungeon ฝึกต่อสู้ไม่น่าแปลกใจเลยที่สามารถต่อสู้ได้ไม่รู้จบแบบนี้
원래 그 런 목 적으로 만 들어진 훈련장이었 군.
ที่นี่คือสนามฝึกซ้อมนั่นเอง
그 러니까 카무라 하루노 스케가 이 음 양료를 만든 건 무 사 를 훈련 해서 마물을 대항하기 위함이었 네.
กล่าวอีกนัยก็คือ ฮาฮามุนะ ฮาคุโนสุเกะได้สร้าง หกองค์เมียวเพื่อฝึกซามูไรอ่าให้สามารถต่อสู้กับมอนสเตอร์ได้ดีถูกไหม
그럼 하루노스 케는 좋은 사 람 아니야?
ที่แท้เขาก็เป็นคนดีมาโดยตลอดเหรอเนี่ย
사실이라면
ถ้าอย่างนั้นทำไมเขาถึงซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของ
그 는 왜 비경 제일 깊 은 곳에 숨어 있는 거지?
dungeon นี้ล่ะ
아니, 하루노 스케 는
ไม่ใช่ฮาคุโนสุเกะไม่ได้อยู่ข้างในนี้นานแล้ว
이곳에 없다네. 무슨 일인 지
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรฮาคุโนสุเกะได้ขับไล่ซามูไรทั้งหมดออกมา
난 모든 무사를 해산 시키고 이 비경 을 버려 뒀어.
และละทิ้ง dungeon นี้ไป
이 부분,
ความทรงจำนี้ชิ้นส่วนสุดท้ายนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบ
그리고 마지막 기 억의 파편이 완성 되지 않아 서 그 가 떠나기 전에 나에 게 뭐 라고 했는지
ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าฮาคุโนสุเกะพูด อะไรกับฉันก่อนที่เขาจะจากไป
기억이 안 나오.
떠난 거라면
จากไปหมายถึงเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
아직 살아있다는 뜻인가?
아마도
อาจจะอย่างน้อยฉันก็หวังอย่างนั้น
살아있 길 빌어야 지.
난 하루 노스케가 만든 병기로 나와 용 류의 사명은 끊임 없이 전투를 만들어 나 자신과 다른 사람을 연마하는 것이요.
ฉันคืออาวุธที่สร้างโดย ฮา ฮาราคุนุสเกะ ภารกิจ ของฉัน กับโถองเมียวคือการสร้างการต่อสู้อย่างต่อเนื่องเพื่อฝึกตัวเองและผู้อื่น
하지만 이 비경 은 쓸 모 없어졌 으니
แต่ตอนนี้ดันเจี้ยนแห่งนี้ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วนอกจากพวกเธอ
그대 들 말고 는 이곳에 올 사람이 없어.
ก็ไม่มีใครที่มาที่นี่อีกอาวุธที่
주인에게 버 려진 병기는
ถูกเจ้านายละทิ้งไปก็มีค่าแค่ไหนเชียว
존재 의 의 미가 없 지.
많 이 힘 들어 보 여.
โอ้ยเขาดูเศร้ามากเลยนะ อุ้ยหรือว่าจะมาเป็นเพื่อนของเรา
주인에게 버려진 병기 라.
เพื่อนเดินทาง อาวุธที่ถูกเจ้านายละทิ้ง
<laughs> 병기면 뭐 어때?
<laughs> การเป็นอาวุธก็ไม่ได้
전투에 빠져든 사람이라면 모 두 자 신의 의미 와 가 치를 갈망하지.
มีอะไร ไม่ดีนี่นาจริงแม้ทุกคนที่มุ่ง หน้าไปยังสนามรบ ล้วนโหยหาความหมายและคุณค่าของตัวเองทั้งนั้น
그런가?
งั้นหรอ
내 비밀에 대해서 궁금했지?
เธอไม่ต้องสงสัยใครรู้เกี่ยวกับความลับของฉันหน่อยหรอ
어떻 게 비경 에 저항에 맞설 수 있 고 어떻게 이런 복잡한 전투에도 침 착할 수 있었는 지 말이야.
ว่าทำไมฉันถึง ต้านทาน การปฏิเสธของนันเซียนได้ เหตุใดฉันจึงสามารถเผชิญกับสถานการณ์ต่อสู้ที่ซับซ้อนได้อย่างใจเย็น
난 뿌리의 틈새에서 전투해봤거든.끝이 없는 위험,
ฉันก็แค่ต่อสู้ในรอยแยกของรากเท่านั้น
목 숨이 걸 린 전 투. 이런 자양 분을 얻었기에
ความเสี่ยงที่ไร้ซึ่งขอบเขตความอันตรายที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน
더 빠르 게 강 해질 수 있었 어.
มีส่วนผสมเหล่านี้เท่านั้นที่จะทำให้ฉันแข็งแกร่งและอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น
내가 원하는 건 승리가 아 니라 연 마야.
สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่ชัยชนะ
더 날카로워 지고 사람들이 나를 두려 워했으면 좋겠 어.
แต่เป็นการขัดเกลา ทั้งหมดที่ฉันต้องการคือการให้ฉัน
나도 너와 같은 병기인 셈이지.
เฉียบคม และทำให้ผู้อื่นเกรงกลัว ฉันเองก็เป็นอาวุธเหมือนกันกับเธอนั่นแหละ
그렇군. 그대가 추구하 는
ถ้าเป็นเช่นนั้นการต่อสู้ที่เธอกำลังไล่ตามอยู่
그 전투의 종착지 는 어 디요?
จุดสิ้นสุดของมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ เออ
끝을 바라는 자만 이 종 점을 찾 아.
ผู้ปรารถนาจุดจบย่อมพบจุดจบแต่ฉันต่างออกไป
난 달라. 그런 막연한 일에 는 관심 없 어.
ไม่สนใจสิ่งลวงตาเหล่านั้นเลยสักนิด
난 전투를 위 해 태어나 지.
ฉันเกิดมาเพื่อต่อสู้ ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่จุดจบก็ไม่ปรากฏขึ้น
살아있는 한 종착지 란 없고 내가 선택한 길은 매 순간순 간이 한계야.
เส้นทางที่ฉันเลือกทุกอย่าง ทุกย่างก้าวคือขีดจำกัด หรอ
번뇌는 그만둬.
ปล่อยวางความลับ
근심 과 망설임에 얽매 이면 무정한 병기가 될 수 없어.
เออความสับสนวุ่นวายนั้นไปซะความเศร้าโศกและความลังเลใจ มันไม่สามารถเป็นอาวุธที่โหดเหี้ยมได้หรอกนะ
어떻게 그만둬 야 하지?
ฉันจะต้องทำยังไงถึงจะปล่อยวางได้
그만두라는 건 포기하라 는 게 아 니야.
ฉันรู้สึกว่าการละทิ้งก็เป็นเพียงคำอธิบายนะ ไม่ต้องการให้เธอทิ้งอะไรไปจริงๆหรอก
시키대장,
ชิกิเธอก็ไม่ต้องทิ้งอะไรทั้งนั้นแหละ
꼭 뭔가 를 포 기 할 필요는 없어. 기억이 돌아왔으 니
เธอเพิ่งฟื้นความทรงจำและตอนนี้ก็มีโอกาสที่ดีที่จะได้ย้อน
지금 은 과거를 찾 을 수 있는 좋은 기회 잖아.
อดีตเพื่อหาสิ่งที่ใช่และสำคัญที่สุดสำหรับเธอ
네가 옳다 고 생각 하 고 가장 중요 하다고 생각하는 걸 되찾으면 돼.
옳고
เรื่องอะไรที่ถูกต้องและสำคัญ
중요 한 것.
나한텐 로 큰롤이 야.
ฉันมีนะ ฉันชอบเพลงร็อกล่ะ
로큰롤을 좋아하 는 사람은 별로 없 지?
มีไม่กี่คนที่ชอบเพลงร็อกใช่ไหม
하지 만 괜 찮 아.
มันไม่เป็นที่นิยมจริงๆแหละแต่ก็ไม่เป็นไรขอให้ฉันมีความสุขกับมันก็พอ
내 가 좋으면 되 니까. 다른 사람이 무슨 상관이야?
คนอื่นจะชอบหรือไม่ชอบมันสำคัญสำหรับฉันตรงไหน
내 가 좋으면 하 는 거 지.
ฉันแค่ทำในสิ่งที่ฉันต้องการจะทำก็เท่านั้น
눈치?
ใคร
그깟 거 줄 테면 줘 야지.
ที่ชอบ
내 노 래는 알아주 는 사람 한테 만 들려주면 돼.
กรอกตามองบนใส่ก็มองบนให้ตาหลุดไปซะสิ เพลงของฉันมันไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจหรอกนะ
노래. 그대가 들려주었 던 테스트곡이 생각 나는군.
เพลง ฉันจำการทดสอบที่เธอเล่นให้ฉันฟังได้
혼자 외롭게 걷다가 모닥 불 주변의 사람들이랑 모여서
เธอบอกว่าเธอเดิน เพียงลำพังบางครั้งก็พบกับผู้คน
같이 생 선구이도 해 먹는다고 했잖 아.
อ่า ข้างกองไฟและทุกคนก็กินปลาย่างด้วยกัน
이건 네가 사람 의 감 정을 잘 이해한다 는 뜻 이야.
การสามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้แสดงว่าเธอยังเข้าถึงอารมณ์ของมนุษย์ดีอยู่แล้ว
우린 모두 외 로운 길을 걸어왔어.
เราแต่ละคนได้เดินบนเส้นทางที่
너도 그 길에 있으 니 우리의 동반 자고.
เดียวดายนี้ไม่มากก็น้อย และเธอก็อยู่ที่นั่นโดย
그 래서 이렇게 만나서 친 구가 됐잖아.
แต่ตอน นี้เธอเป็นเพื่อน ร่วมทางของเรา พวกเราได้เจอ กันข้างกองไฟแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
힘들 순 있지 만
เส้นทางที่
외롭지는 않을 거야.
เดินนั้นยากลำบากแต่เราก็ไม่ได้อยู่
이게 내 음악의 언 어고 옳다고 생각한 일을 꾸 준히 하며 얻은 보 상이지.
ตัวคนเดียวหรอกนะชิกิ นี่คือภาษาในเพลงของฉันและรางวัลของฉันสำหรับการยึดมั่นในเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วเธอล่ะ
너는? 너도 꼭 해야 할 일 있 지?
ต้องมีเรื่องที่อยากทำบ้างแหละนะ
신념, 그 대처럼
คุณชินหยาง
그런 뚜렷한 철학은 만들 수 없을 지 몰 라도
บางทีฉันก็ไม่สามารถคิดแบบเปิดกว้างของเธอได้นะแต่ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อุ้ย
여기서 멈추면 안 되겠다는 것 은 잘 알 겠소. 전진,
ทุกคนไปกันเถอะ
마지막 탁본을 찾 고 싶,
ฉันคิด อ่าไม่อยากจะหาหุ่นจำลองตัวสุดท้ายให้เจอ
아니, 찾아서 이 비경을 다시 장악해야 하오.
และควบคุมดันเจี้ยนนี้อีกครั้ง
분명
มันต้องมี
나만 이 할 수 있는 일이 있겠지.
สิ่งที่ ฉัน ที่มีแต่ฉันเท่านั้นที่สามารถทำได้
맞아, 힘 내자 고.
เยี่ยมไปเลยมีกำลังใจขึ้นมาละ
아직 전 투가 남았 잖아.
พวกเราก็ยังต่อสู้ต่อไปนะ
다 같이 가면 아무런 문 제 없을 거야.
ทุกคนลุยไปด้วยกันไม่มีปัญหาแน่นอน โอ้ อุ๊ยมันลอยมาแล้วทุกคน อ๋อ
카무라님, 훈련받은 무사 유 칼이 다쳤고
อุ๊ยนี่หรอ ทำอะไรที่เกี่ยวกับการสูญเสียของชิเกมิก็เกินกว่าที่
시키감의 손실도 예상을 훨씬 뛰 어넘었습니다.
ตามคาดไว้
게다가
อีกทั้ง
외부 상황도 안 정됐는 데
สถานการณ์ของโลกภายนอกก็มั่นคงแล้ว
계속 궁극의 무예를 추구해야 할까요?
อย่างนี้เราก็ต้องฝึกฝนจากขั้นสูงๆอยู่งั้นหรือ
어째서 두려워하는 가?
จะกลัวไปทำไมกัน
난 이미 예 상 했다.
ข้าน้อยคาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
하루 노스케, 그 녀는 돌 아오지 않 아.
ฮารุสเกะถ้าจะให้ฉันพูดตรงๆ เธอไม่กลับมาแล้วหรอ
난 그녀 의 후 손을 도와
ข้าน้อยก็แค่จะช่วยทายาทของเธออยู่วะ
이곳을 지 키고 싶을 뿐.
รักษาดินแดนผืนนี้ต่อไปเท่านั้น วิ ตอนนี้เป้าหมายใน
이젠 죽여야 할 대상도 없 고
ก็สังหารก็ไม่มีละ
지 켜야 할 사 람도 평안 을 얻 었으니
ผู้คนที่ต้องคอยปกป้องก็ยังมีชีวิตที่สงบสุขแล้ว ภารกิจของเรา
우리의 사명은
คงจบสิ้นลงแล้ว
여기 까지인 것 같군.
อุ้ยหล่อภารกิจยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย
시간이 허 락한다 면
ข้าน้อยเชื่อมาตลอดว่า
평생 이곳을 지킬 수 있 을 줄 알았 소.
หากเวลาเป็นใจ ก็จะอยู่ ปกป้องที่นี่ไปชั่วชีวิต
이 런 핑계에 나 자신 조차 속아 넘 어갈 뻔했 군.
คำกล่าวอ้างเช่นนี้เกือบจะหลอกลวงแม้แต่ตัวข้าน้อยเองแล้ว
그 대는 나 처 럼 되지 마시 게.
ท่านอย่ามาเป็นเหมือนข้าน้อยเชียวนะ
걱정 마오, 하루노스케. 난 알고 있 어.
วางใจได้เลยฉันเข้าใจทุกอย่าง
그대가 이나즈마를 위해 한 일은
ทุกสิ่งที่เธอทำเพื่ออินาซึมะ
다른 사람이 함부로 평가할 수 있는 게 아니라 는 걸.
ไม่ควรให้คนอื่นมาตีความ การมีอยู่ของฉันเองก็เช่นกัน
내 존재 도 그러 하오. 음.
การมอบจิตวิญญาณให้ท่านในตอนแรกเพื่อให้ท่านเข้าใจถึงความรู้สึก
그 대에게 영 성 을 부여 해 사 람의 감정을 통찰 하게 한 건
เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
역시 옳은 선 택 이었군.
เสียจริงๆ
결국
ที่สุดแล้ว
그대가 날 일깨웠 으니.
กลับเป็นท่านที่สั่งสอนข้าน้อยว่ะ วิอะไรอ่ะ อ๋อมันแยกร่างแปดร้อยห้าสิบร่างเหรอ
아침엔 혈색이 붉다가도
ยามเช้างดงามโดดเด่น
저녁 에 는 백 골되는 몸이어라.
ยามเย็นสูญสิ้นมัวหมอง
맞는 말이요.
เป็นเช่นนี้จริงๆสินะ
이제 더 이상 미련은 없어.
ตั้งแต่ตอนนี้ไปข้าน้อยก็จะไม่กังวลอีกต่อไป
나의 것 시키 대 장.
ชิกิ เพื่อนน้อยของข้าน้อย
그대의 사 명을
ท่านทำภารกิจสำเร็จไปได้ด้วยดี
잘 완 수해 주 었 다 네. 나도 더는 기다 릴 필요 없으니
ส่วนตัวข้าที่ไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วนั้น เห็นทีคงต้องออกเดินทางอีกครั้ง
새로 운 의미 를 찾기 위한 여 정에 올라야 겠 지.
เพื่อค้นหาความหมายใหม่ๆต่อไป โอ้นั่นเป็นโอ้ยนั่นเป็นวิญญาณเหรอ
잘 가 시게, 하루 노스케. 늘 평안하길.
โอ้นั่นเป็นวิญญาณ ไปไหนล่ะ ไปเกมใหม่ของฮงไคหรือเปล่า
전부 기억났어.
ฉันจำเรื่องราวทั้งหมดได้แล้ว
하루노 스 케가 날 버린 게 아니었군.
ฮาคุโนสุเกะไม่ได้ทอดทิ้งฉัน
난 그를 선택 해서
แต่ เป็นฉันที่แนะนำเขาเอง
마음속 미궁 을 함께 빠져나온 거였어.
อืม และออกเดินทาง แต่ทีนี้เขาแห่งทางแห่งอะไรวะ เขานั้นอะไรวะ
하루노스케가 나를 버린 게 아니라
อ่านไม่ทัน ไม่ใช่ฮาคุโนสุเกะที่ทอดทิ้งฉันแต่เป็นฉันที่แนะนำเขาและบอกให้เขาปล่อยภาระที่เขาแบกรับมานานเหลือเกินนี้ไปซะ
내가 그를 일깨워 오랫 동안 짊어져 온 짐을 내려 놓게 했어. 그는 결 로 음향요 와 나에 대한 기대가 컸지만
ฮาคานาซุ สเกะมีแต่ ความปรารถนาดีให้ฉันกับโถแห่งองค์แมวแสนลึกลับ
굳이 말하자 면 시대를 잘못 타고났지.
ถ้าจะให้พูดก็ต้องพูดว่าบางทีพวกเราทุกคนอาจจะเกิดมาในช่วงเวลาที่ไม่สมควรก็ได้
무사들은 온 힘을 다해 훈련했고
ซามูไรฝึกฝนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและผลลัพธ์ที่ดี
조 금이 나마 효 과는 있 었지만 범 인의 힘으로 는 한계 가 있었 고
แต่ถึงกระนั้นความแข็งแกร่งของมนุษย์ก็ถูกจำกัดด้วยขอบเขตที่ไม่อาจให้อภัยได้
우리가 만들어낸 결과는 너무 느 렸어.
ความคืบหน้าของเราก็ช้าเกินไป
그 렇게 고행을 겪고 있 을 때
แม้ในขณะที่เราฝึกฝนท่านเทพผู้นั้น
우 상의 일태도를 장 악한 신은
ที่มีพลังของ
부지런하 고 강력한 전 사를 이끌고
อ่า โมซูโน
이 땅에 숨겨진 우환을 제거했 다오.
ไรเดนนะได้นำกองทัพนักรบที่แข็งแกร่งยอดเยี่ยมและทรงพลังเดินทางไปกำจัดความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในดินแดนแห่งนี้
일생의 노력이 험해졌고
ความพยายามชั่วชีวิตที่ทำมาทั้งหมดกลับกลายเป็นเปล่าประโยชน์คงไม่มีใครยอมรับผลลัพธ์นี้ได้โดยง่าย
그 누구 도 이 결과를 납득 하기 힘들 었지.
พลังเทพบางครั้งก็โหดร้ายอีวะ
상상은 안 되지 만
ฉันไม่สามารถจินตนาการถึงเรื่องแบบนั้นได้เลย
비슷한 사례는 들어 본 것 같아.
แต่ดูเหมือนว่าฉันก็เคยได้ยินตัวอย่างที่คล้ายคลึงกัน เอ้าชายไปทำอะไรตรงนั้น
난 막막했고
ฉันสับสนหดหู่และสงสัยในทุกสิ่ง
투 지 를 잃었 고 모 든 것 을 우리가 만 든 결 과물 이
แต่ผลลัพธ์ที่พวกเราสร้างขึ้นราคาที่เราต้องจ่ายไม่ว่าจะน้อย
우리가 치른 대가 가 아무 리 작 아대도
แค่ไหนก็ล้วนเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง
실제로 존 재했 으니 까.
โอ้ มีดวงจันทร์ด้วยเหรอในนี้
어쨌 든
อย่างไรก็ตามเป้าหมายที่ฮาคุโนสุเกะและพวกซามูไร
하루노스 케와 무 사들이 갈 망했던 목표는 이뤘으니
ใฝ่ฝันก็สำเร็จแล้ว
더 는
พวกซามูไรก็ไม่ต้องฝึกฝนอย่างหนักอีกต่อไป
훈련 에 몰 두할 필 요가 없었어. 기뻐할 일이지만
สิ่ง
하루노스 케는 감성 적이고 세상의 모든 것에 관심이 많아 서 잃 어버린 것에
นี้ก็ควรเป็นสิ่งที่ ต้องลอง แต่ฮานาคุสุเกะมีอารมณ์และความรู้สึกมากเกินไปเขาใส่ใจทุกสิ่งในโลกมากเกินไป
얽 매였 던 거지.
ดังนั้นเขาจึงผูกติดอยู่กับสิ่งที่เขาสูญเสียไป
수호는 우리의 공통 된 염 원이었어.
ปกป้องคือความปรารถนา
하루노스 케는 모두를 수호 하고 싶어 했고
ร่วมกันของพวกเราและ ฮานาคุสุเกะต้องการปกป้องทุกคนถ้างั้นฉันก็จะเป็นคนปกป้องฮานาคุสุเกะเอง
나 는 하루노 스케를 수호하 기로 했다. 하루노스케 의 최고의 창조물로 서
เออ ในฐานะ สิ่งมีชีวิตที่น่าภูมิใจที่สุดของ
또 이 결 로 음 향요에 서 유일한 벗 으 로서
ฮานาคุโนสุเกะ
나는 그 를 회유 했어.
และเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาในโถงองค์แมวแสนลึกลับนี้ฉันได้ได้เกลี้ยกล่อมเขา
그는 내게 새 로운 의미를 찾아 떠난 다며 한 달이 될 지
เขาบอกฉันว่าเขาพบ ความหมายใหม่และอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนหนึ่งปีหรือหลายร้อยปีไม่ว่าจะนานแค่ไหนฉันหวังว่าวันหนึ่งเขาจะสามารถเติมเต็ม
일 년이 될지 수 백 년이 될지 모른다 고 했 고 난 얼 마가 됐 든 소원 을 성취하 고 이 곳으 로 돌 아오길 기다린 거지.
ความปรารถนาของเขาที่ แล้วก็กลับมาที่นี่
계속되는 기다 림에
รอวันแล้ววันเล่าฉันก็
난 깊은 잠에 빠 졌다.
พลอยหลับไป
아,
ฮานาคุสเกะเอ๋ยเจ้าคงไม่กลับมาแล้วสินะ
하루노 스케, 이제 넌
เออ อุ้ยมันต้อง
안 돼.
시 키 대 장,
มาแน่นอนเลยในเรื่อง
너무 슬퍼하지 마.
อย่ามัวเสียใจไปเลยชิกกี
카 무나 하루노스케는 섭법에 능하 고 신성력 도 있다 며.
้ ฮารุนุสเกะได้เรียนรู้วิชา เซียนอันทรงพลังแล้วแถมยังมีพลังเหนือธรรมชาติไม่แน่นะเขาจะมีชีวิตที่ยืนยาวไม่แก่เฒ่าก็ได้นะ
그럼 불로 장생 하지 않 을까?
그가 세상에 있든 없든
ทุกคนฉันอาจจะเข้าใจสิ่งหนึ่ง
그 만을 위해 살 수 없다는 걸 알았다오.
อยากจะเข้าใจสิ่งหนึ่งไม่ว่าฮาคุโนสเกะจะยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้หรือไม่ก็ตามแต่ฉันก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่เพื่อเขาเพียงคนเดียว
그대들을 만나고 배운 것은
หลังจากที่ได้พบกับพวกเธอฉันก็ได้เรียนรู้สิ่งหนึ่ง
믿 음이오. 하루 노스케도 자신의 길을 걷고 있 을 테 니 나 도
นั่นก็คือการเชื่อใจฉันเชื่อว่า ฮาราคุโนสเกะกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเองและฉันเชื่อว่าฉันจะต้องมีเส้นทางแบบนั้นเหมือนกัน
나만의 길을 찾 을 수 있을 거라 믿소. 날 때부터 우린 고독하게 끝을 향 해 걸어 가지만
ตั้งแต่เกิดมาบนโลกพวกเราเดินไปสู่จุดจบอย่างโดดเดี่ยวแต่กลับ
안개 속 엔 불빛 이 있고 밤 하늘 아래엔 새로운 파트너가 있겠 지.
มีแสง กองไฟในม่านหมอกและมิตรภาพใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน
우리의 사명은 먼 길을 간다고 해 서 끝 나는 게 아 니오.
ภารกิจของเราไม่เคยจบลงเพราะการเดินทางอันแสนยาวนาน
하루노스케가 하 는 모든 일은 가치 있 고 내 의 란 바 로 사명 이지.
ทุกสิ่งที่ฮานาคุสเกะทำนั้นมีค่าและ เป็นความหมายของฉันมันคือภารกิจของฉัน
이건 바뀌지 도
สิ่งนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อยเลย
빼앗기지 도 않 겠 어. 나는 무인을 돕는 시키 가미의 우 두머리
ฉันคือหัวหน้าชิกิมิทั้งหมดชิกิมิเป็นผู้ดูแลโถง
시키 대장이 자 결 록 음양 묘의
โถงแห่งการเกิดใหม่แสนลึกลับนี้ไม่เปลี่ยนแปลง
변 치 않는 관리라 오. 내 책무는
หน้าที่ของฉันคือช่วยเหลือ
무인 이 최고의 무예를 연마할 수 있도록 도와 주는 것이지.
นักสู้ที่ต่อสู้และช่วยเขาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาให้ไปถึงขั้นสูงสุด
세상에는
ในโลกนี้ยังคงมีคนที่ต้องการปีนภูเขาสูงฉันดีใจที่
분 명 더 높은 곳으로 나아가 려는 자 가 있을 테고 난 그 들의 길잡이이 자 병기 가 되어
ได้ เป็นเชือกบนภูเขา
최고의 길로 안내 할 것이 오.
และเป็นอาวุธให้กับพวกเขาและพาพวกเขาขึ้นไปยังบนยอดเขา
훌륭해!
สุดยอดไปเลยความรู้สึกนี้แหละอืมเธอได้พบคำตอบแล้วสินะ
멋진 자세야! 기억이 완전히 돌아오 니까
ชิกิที่ฟื้นความทรงจำของพวกเราอย่างสมบูรณ์แบบ
확 고하고 듬 직한 걸?
มันทำให้ความรู้สึกได้ถึงความแน่วแน่และความเชื่อถือนะ
결록 음향료를 다시 제어 했으니
ตอนนี้ฉันควบคุมของเมล
복제 마 물이 더 는 밖 으로 도 망 가 지 않을 것이오.
แสนลึกลับเรียบร้อยแล้วและจะไม่มีวันและจะไม่มีมอนสเตอร์กระจกหลบหนีไปอีกพายุลูกนี้สิ้นสุดลงแล้ว
이번 소란은 이 렇게 마 무리가 된 것 같군 요. 며칠만 있으면 부적 술의 힘의 맥락 을 정리 하고
ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันฉันก็สามารถแยกแยะพลังแห่งเครื่องรางและฟื้นฟูโถงองค์เมลแสนลึกลับให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
결 록 음향료 를 원 래대로 돌 려놓을 수 있 겠어. 이곳은 변화무 쌍하지 만 안 전하고 믿 을 만한 시 련의 장 소지.
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ฝึกซ้อม ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ก็มีความปลอดภัย
이제 난 이곳을 지키며 최 고의 무예 를 갈망하는 자들에게
และเชื่อถือได้ ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไปและฝึกฝนอบรมแก่ทุกคนที่แสวงหาความสำเร็จสูงสุด
최상의 시 련 장소를 제공할 생 각이오. 텐료 봉행도 곧 비 경에 진입할 준비를 하고 있을 텐 데
สำหรับเซนโจและ น่าจะพร้อมเข้าสู่ดันเจี้ยนแล้ว เมื่อพวกเขามาฉัน
그들에게 이 번 사 태를 설명하겠 소.
จะอธิบายเหตุการณ์โดยละเอียดให้กับพวกเขา
협상은 걱정 말고
ในแง่ของการเจรจาต่อรองทุกคนสามารถวางใจมอบหมายให้ฉันได้
나에 게 맡 겨주시오.
<laughs> 알았어.
เยี่ยมจริงๆหมายความว่าพวกเราก็ไม่ต้องอาจัดการกับผลที่จะตามมาใช่ไหม
이제 우린 빠지라 는 거지? 음, 홀가분 한 이 느 낌 너무 좋아.
ฉันชอบความรู้สึกที่ดูโล่งอกโล่งใจสบายนี้จังเลย
그대들 덕분 에
ขอบคุณพวกเธอนะฉันค้นพบตัวตนที่แท้จริงของฉันแล้ว
진 정 나 를 찾 았어. 작은 선물을 준비 했는데
ฉันเตรียมของขวัญเล็กน้อยไว้ละ
내게 베 풀어준 친절에 비하 면 아무것 도 아니겠 지만
ถึงแม้จะเทียบไม่ได้กับความใจดีของพวกเธอแต่ก็น่าจะมีประโยชน์บ้างแหละอืม
언젠 간 쓸모가 있을 것이오.
เราจะรวบรวมเครื่องรางและสร้างหุ่นจำลองคุณอุ้ยแล้วมีหุ่นจำลองด้วยหรอ หุ่นจำลอง
시키 소 장이라고 부르면 되네.
พวกเธอสามารถเรียกเขาว่าชิกิอันนี้ได้
시키 소장은 다른 탁 곤들과 는 달리
ชิกินี้แตกต่างจากหุ่นจำลองตัวอื่นไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนเขาก็สามารถติดต่อกับฉันได้
그대들이 대륙 어 디에 있 든 내 게 바 로 연락할 수 있지.
ว้าร่างแยกแล้วหนึ่ง
결 록 음양료를 떠나면
หลังจากออกจากถนนกับเมียนแล้ว
시키테 와 부적수 를 쓸 순 없 지만
เขาจะไม่สามารถใช้พลังแห่งเครื่องรางของชิกิมิได้อีก
그대들을 지켜 줄 것이야.
แต่ว่าเขายังสามารถปกป้องพวกเธอได้นะ
그것을 가지고 각 지를 유람 하는 건
การพาเขาไปท่องเที่ยวทุกที่
날 데 려가는 것과 같 소.
ก็เท่ากับพาฉันไปด้วย อืมเขาจะเดินทางไปกับเราสินะ อืม story ดีมาก
시키 대장의 말 투가 슬퍼 보이 는 게
น้ำเสียงของชิกิฟังดูเศร้าสร้อยจัง
우 릴 다 시는 못 볼까봐 그러는 건가?
กำลังกังวลว่าจะไม่ได้เจอกันอีกใช่ไหมล่ะ
이봐,그 런 맥 빠지는 소 리 하지 마.우리 아직 안 갔 어.
นี่อย่าพูดคำ พูดชวนท้อแท้แบบนั้นพวกเรายังอยู่ที่นี่นะ เออ
그리고 여행 자, 쿠 조사 라,
นอกจากนี้ก็ต้องขอบคุณนักเดินทางแล้วก็โคโจสระแล้วก็เจ๊ป่วยโต
북도 언니 덕분 에 이 나즈마에 오 는 것도 그렇게 어 렵지 않 다 고.
การมาอินาซึมะของฉันไม่ยากลำบากเลย
하루 가 멀다고 올 수도 있 어.
ไม่แน่ว่าอีกไม่นานฉันอาจจะมาเยี่ยมเธอที่นี่อีกก็ได้นะ
신령,
คุณชิงหยางมัน
내 가 시간을 너무 많이 뺏는 건 아니야?
จะไม่ทำให้คุณเสียเวลามากเกินไปหรอ
넌 로큰롤을 어떻게 생각 하는 데?
ฉันขอถามเธอว่า Rock and Roll คืออะไร
로큰롤,
Rock สำหรับฉันแล้วมันก็เป็นทำนองที่ดีมาก
난 엄청 좋아 하고.
그럼 됐어.
เท่านี้ก็พอแล้วล่ะ ฉันจะเล่นดนตรีให้กับเฉพาะคนที่เข้าใจมันเท่านั้นล่ะ
난 내 음악을 즐길 줄 아 는 사람에 게만 연주하거든. 모두 준비하 라고.
ทุกคนเตรียมหูไว้ให้ดี ฉันจะขอโชว์สักเพลงนะ
내 솜씨 좀 보여주지.
อีกแล้วหรอ
어? 공 연하는 거야?
ฮะ อยู่ดีๆก็จะเล่นเพลง เพลงเดียวนะคะ เพลงประจำตัวเวอร์ เออ ตึงเนื้อตึงเนื้อเนื้อเนื้อตึงเนื้อตึงเนื้อตึง เพลงน่าจะเบาแหละทุกคน เออ เอาไปเลย เล่นแล้วหนึ่ง เอากีตาร์มาจากไหนไม่รู้
이 곡 에 원래 이렇 게 신 나는 파 트가 있 었구 나.
ที่แท้เพลงนี้ก็ชวนให้คนตื่นเต้นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
타르탈리아, 춤출 수 있지 않아?
ทาตาเกียเต้นเป็นใช่ไหมให้เขากับเอ
이리 좀 와. 어?
เอ้าทาตาเกียไปไหนแล้วเออมันไปไหนแล้วน่ะ
어디 갔 지? 야, 타르탈 리아,
นี่ทาตาเกียไปไหนอีกแล้วล่ะเนี่ย
어디 가?
ไม่ใช่ว่าแอบหนีไปแล้วไม่ใช่เหรอ
혼자 도 망가는 거 아니 지?
เออ
도망?조 용한 곳 을 찾아서 쉬고 싶었을 뿐이 야.
หนีไปฉันก็แค่หาที่พักคิดๆอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง
여행자,이제 내가 조 사한 걸 알려줄 게.
นักเดินทางถึงเวลาที่ฉันจะบอกเธอแล้วว่าฉันกำลังตรวจสอบอะไรอยู่ อะไรอ่ะ มาหาเครื่องรางเหรอ
역시 예리하네.
ยังเฉียบคมเหมือนเดิมนะบางครั้งฉันก็สงสัยว่าเธอสามารถอ่านใจคนได้ใช่ไหม
가끔 보면 독 심술이 있는 것 같다니까. 이번에 정말 즐거웠 어.
ครั้งนี้ฉันสนุกมากพูดจริงๆเลยนะฉันค่อนข้างชอบอินาซึมะเลยล่ะ
솔직히 이나즈 마 참 마음에 들 어.
ขอแค่อย่าไปคิดถึงปัญหาจุกจิกน่ารำคาญพวกนั้นกับปัญหาที่
성가 신 게 그리고 그로 인한 후환만 없다면 말이지.
พวกมันนำมาในอนาคต
이 비경은 스카라무 슈와 관련이 있을 줄 알고 온 건데
ตอนแรกฉันก็คิดว่าจะเข้าดันเจี้ยนแห่งนี้เกี่ยวกับ ข้องกับเดอะ
아무런 관련도 없을 줄이야.
อะไรวะ แต่ปรากฏว่าเขาไม่อยู่ในนี้
신의 심장을 가지고 있는 스카라 무슈와 연락이 끊겼 으니
สคารามุสที่พก พาโนซิสไว้
무 슨 일이 있는 게 분 명해.
ไม่ได้ขาดการติดต่อกับพวกเราไป เกรงว่าเรื่องนี้จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่ อุ๊ย เหมือนที่ spoil ไว้หรอ เห็นเขาว่าสคารามุสนะคะ อุ๊ย เขาเอาโนซิกยึดเป็นของตัวเองนะ เพื่อที่จะเป็นเทพสายฟ้าคนต่อไปนะ เออ สปอยมานะคะ
하지 만 그에게 이런 일이 일어났다 는 게
แต่ฉันไม่ค่อยแปลกใจที่สคารามุสจะทำ
놀랍진 않아. 오히려 내가 전투를 위 해 집 행관이 된 것처 럼
อะไรแบบนั้นเนาะเหมือนกับที่ฉันเป็น Harbinger เพียงเพื่อต่อสู้
우인단 대 부분의 집행관 도
Harbinger ส่วนใหญ่ของฟังตุยต่างก็มีแผนของตัวเองทั้งนั้น
자신 만의 계 획이 있다는 게 더 놀랍지. 그 심장
จะปล่อยให้โนซิสอยู่ข้างนอกนั้นต่อไปอีกสักพักละกัน
어디 도망가 보라고 해. 언젠가 는 찾아 낼 테니까.
ฉันแน่ใจว่าอีกไม่นานเธอก็จะค้นพบที่อยู่ของมัน
때가 되 면 넌 어떤 선택 을 할 거야?
เมื่อถึงเวลานั้นนักเดินทางตัวเลือกของเธอ
여행 자, 네 정착 지 는 어 디지?
คืออะไรกันไปทางสุดท้ายของเธออยู่ที่ไหนอุยจะได้สู้เขาสคารามุสสินะ
좀 더 머무르고 싶네.
แต่จริงฉันก็อยากจะอยู่ต่ออีกหน่อยนะ
오래 머물 수 록 다 음 만남이 더 기쁘게 느 껴질 텐데.
ยิ่งอยู่นานขนาดไหนครั้งต่อไปก็จะได้พบหน้ากันก็จะยิ่งมีความสุขยังไงล่ะ
넌 저녁별처 럼 항 상 놀 라 움과 기쁨 을 선사하 는
ราวกับดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเธอไม่เคยหยุดทำให้ฉันประหลาดใจได้เลยนะคู่หูคู่หูแล้วหนึ่งเอาเลยมาคู่หูก่อน
참 좋은 파트 너야.
อ้าว ออกมาก็คือจบนะคะ แค่นั้น เอ้า ลูกนี้ปิดในนั้นก็ดีนะคะทุกคน <laughs> เออ จบแล้วนะคะทุกคนสำหรับบทที่สามนะคะ เออถงองเมียวนะคะ สรุปก็แบบว่านะ เออ บทสรุปก็เป็นคนดีนะคะฮาราซูซูเกะมี cutscene เล็กๆน้อยๆด้วยนะ อืม ก็นะคะ เดี๋ยวรอบทที่สี่เนาะ แล้วบทที่สี่จะเป็นอะไรอ่ะ เออ บทที่สี่ก็คือ อ๋อหรอ ก็ถงมันหมดแล้วนี่นา แล้วบทที่สี่จะเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะ ว่าบทที่สี่จะคืออะไรเนาะ อ่ะ ยังไงคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AjummasCH ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง